หอมทางนี้ลูก นี่นี่นี่ใช่ป่ะ ทางลงหาดนี่ไง เออ อ้าวผิดตรงไปตรงไปตรงไป เอาตรงนี้เลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
เข้าไป
<laughs> ลงเลยว่ายเลย หมดเวลายัง
ไม่มีแว่น
เหลือครึ่งชั่วโมง <laughs> ได้ว่ายน้ำยัง
โอเคไป
อ้าวเร็วไปให้นู้นเลย โอ้โหโอ้โหโดดสูงเลยเหรอ ไปที่ขอบสระนุ่น ไง คุณนายทำอะไรครับคุณนาย <laughs> เล่นเกมอย่างเดียวเลยคุณนาย <laughs> อะไรเนี่ยลูก
ไก่ป๊อป
ไก่ป๊อป เป็นไง โอ้แม่ไม่หิวเท่าไหร่ แม่ไม่หิวเท่าไหร่
ซื้อมาให้ป๊าป๊าไง
<laughs> ไม่หิวเท่าไหร่ ต้องทำอย่างนั้นด้วยเหรอลูก
เอาไหนคะเอานี้เหรอ
พิงค์จะหอมสุดใช้แทนสบู่ได้เลยนะคะ
เอาไหนคะ
ชอบอันไหน
พิงค์
เอาอันนี้ละค่ะ
ได้ค่ะ120 บาทค่ะแนะนำว่าเวลาใส่ล้างลงไปค่ะถ้าพี่ใช้มือช่วยตีฟองจะแน่นขึ้นและฟูขึ้นนะใช้แค่ครึ่งซองก่อนแต่ถ้าอันใหญ่แนะนำทั้งซอง
ซื้ออะไรมาคะ ซื้ออะไรมา คืออะไรอะลูก
Bubble bath
Bubble bath อ๋อ เดี๋ยวจะไปอาบเลยใช่ไหม
ดูก่อน Yeah. หลวมหรือเปล่า
โชว์หน่อย
สวัสดีค่ะ
อืม โอ้สวยจริงๆเลย วิบวับเหรอ วิบวับไหม <laughs> เออใส่ตรงนั้นแหละมันติดคออยู่แล้ว ไหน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 โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้โหโอ้โหดูรวยเลยอะดูรวยเลยอ่ะอันเนี้ย
หยิบขึ้นมาดมก็ได้นะไม่ต้องก้มลงไปก็ได้
ระวังหกแล้วลูก Tester
ตัวนี้หอมนะคะเด็กชอบแล้วก็มีตัวนี้นะที่หอม ลองดมกันได้ จะเป็นตัว Twilight นะ
หยอดกล่องหน่อยหยอดกล่องหน่อยเร็ว หยอดกล่องด้วยหยอดกล่องหน่อยเร็ว เอาใกล้ๆกันหน่อยใกล้ๆกันหน่อยเร็ว เอาหนึ่งสอง โอเค หมดแล้ว ตลาดอะไรนะ ตลาดมะขามเหรอ อ่านว่าอะไรลูก อ่านว่าอะไรที่ป้ายอ่านว่าอะไรอะ นู่นที่ป้ายที่กีตาร์นั่นน่ะอ่านว่าอะไร อะไร market อ่ะ
อามารีนามาร์เก็ต
ทำมารีน่าเหรอ
มองไม่ค่อยเห็นอะ ไฟเยอะจัง นะคะ อะไร อ๋อไม่ได้นะ เข้ามาในดงป่า
ทางนี้หรือเปล่าลูก
ถ้าไม่ไปทางนี้นะคะ ไปชายหาดก่อนไหม
หืม
ฮะ ไม่เดินไปเหรอไปเดินชายหาดก่อนไหม
อยากเล่นน้ำในทันที
นะคะไปชายหาดเลยไหม ไปดูที่น้องไม่เป็นไง
เป็นไงลูก
เนี่ยก็จะ นี่เขาทำอะไรอ่ะ
ดูรถด้วยนะข้ามถนนนะ เดิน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  ไปเร็ว เอาเขาขุดดินอยู่
ทำอะไรเหรอคะพี่
ครับเขาทำบันไดครับ
อ๋อนี่ดีนะเสียบรรยากาศอ๋อเดี๋ยวหล่นลงมาลูก
ถ้าจะลงไปเล่นไม่ได้อันตราย
เหมือนที่ปานเลยนะ
ดูดิ มันมีแหลมแหลมด้วยนะ
เขาไม่ให้เล่นแล้ว
เล่นไม่ได้แล้วอันตราย
หายตูด
หนึ่งสอง อยู่นี่ เย้ได้แล้ว อ้าว ยังไงเนี่ย ยังไม่ไปอีกเหรอ
ถ่ายทำไมตอนมันเลอะเทอะแล้ว
ยังไม่คิดค่ะ
อ๋อ มาไหนกันคะ
แก่งกระจาน
เรามาที่ไหนกันคะ มาแก่งกระจาน
แข่งกระจอก
นู่น นั่งเรือเที่ยวไหมคะ ไม่นั่งเหรอ
มีสาหร่ายอยู่
สาหร่ายที่ไหนเราผืนแตก
ในรถ
เอาเหรอ
เป็นแข่งกระจาน เอามาแล้วน้ำลูกเขียวอ่ะ
อืม เอาโทรศัพท์มาด้วยป่ะ อ๋อ ไปยัง เออตรงนี้ก็ได้
มีที่นั่งอยู่ตรงนั้น
Come true. My dreams come true.